สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่เราต้อนรับน้องมิวกี้เวย์เข้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะน้องพร้อมกันนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นลุ้นมากเลย น้องเดินทางไกลมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ต้นใหญ่มาก แพ็คมาอย่างดีเลย ความปลอดภัยด้วยนะ อยู่ด้วยกันจนโตนะคะ น้องมิลกี้เวย์ของเรา เป็นไง สวยไหม ว้าว ใบใหญ่มากเลย ใบหนึ่ง มิลกี้เวย์ใบกลมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามพัฒนาการของน้องกันนะคะ ขอบคุณ